ไป
พวกคุณเห็นข่าวนี้หรือยัง
ข่าวอะไรอะ นางแบบดังกับพี่สาวถูกฆาตกรรมลึกลับ คาดเหตุเรื่องชู้สาว โถมาย่า ไม่น่าเลยอะ
นี่ไม่ใช่เวลามาดราม่าเราต้องหาที่อยู่ให้คุณแนนก่อน
ฉันติดต่อกับรองศิวะเอาไว้แล้ว และฉันจะมอบตัว
คุณจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ
ฉันจะสู้คดี อีกอย่าง ฉันมีข้อมูลต่อรองกับทางรองศิวะ ฉันมีสิ่งนี้
ตามใจ
ไป
เชิญ อย่าบอกนะว่าคุณเปลี่ยนใจ
ฉันไม่ได้เปลี่ยนใจ ฉันมาต่อรอง
แล้วคุณล่ะ
นี่คือร้อยโทหญิงกมลรัตน์ธานนท์ รหัสปฏิบัติงานคือนีน่าจากหน่วยข่าวกองกลางแฝงตัวมาทำงานเพื่อสืบหาลูกชายนายโกเมศและคดีฆ่ายกบ้านนายจักรกับนางสุนี ซึ่งน่าจะเกี่ยวพันกับนายโกเมศค่ะ
แสดงว่าสายของผมที่ถูกฆ่าทั้งสี่ศพเนี่ยเป็นฝีมือคุณงั้นเลย
ใช่ค่ะ
มันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะมันต้องเล่นละครให้เนียน
เล่นละคร
ตอนนี้ตำรวจทั้งสี่นายยังมีชีวิตอยู่ ทางการให้เก็บตัวโดยส่งตัวไปช่วยงานที่แม่สายค่ะ
อืมแบบนี้นี่เอง ผมตกใจแทบแย่ ว่าแต่เอกสารเนี่ยคุณจะให้ผมทำยังไง
ตอนนี้ฉันอยากให้ทางท่านคุ้มครองตัวคุณแนน ในฐานะพยานค่ะ
ดูจากเอกสารการคลอดของแม่และการรับรองบุตรทำให้เราเชื่อได้ว่าคุณแนนคือลูกของนายสันติ ตอนนี้เรากำลังรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ อยู่ค่ะ
แล้วคุณล่ะ
ฉันมีหลักฐานที่เจ้านายโกเมศเข้าคุกได้ ฉันขอแลกกับการปล่อยตัวชั่วคราว เพื่อที่ฉันจะสู้คดี
อืม แล้วทนายความพี่ชายของคุณล่ะ
เขาอยู่ในที่ปลอดภัย
ตกลง หมวดมูจ่าทิวคุณคอยดูแลคุณแนนด้วย
ครับ
ฉันจะให้คุณพักที่บ้านฉันก่อน รับรองว่าปลอดภัย ถ้าจัดที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย นีน่าจะมาคุ้มครองคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ฉันไม่น่าทำให้ทุกคนลำบากเลย
มันเป็นหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างพวกผม
คือ มีอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ ฉันไม่แน่ใจว่า จะบอกทุกคนดีหรือเปล่า
อะไรเหรอคะ
คือ คุณพ่อของคุณอริศอะค่ะ หน้าตาเหมือนคุณอาสันติไม่มีผิดเลยอะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ เหมือนมากจนแทบแยกไม่ออกเลย
บัคกะบูอินเตอร์